เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีสวัสดี Pixel Gamer กับไมค์ครับ Minigame Sky Wars นั่นเองดีของจองดีมั้งโอเคครับเดี๋ยววันนี้เราอยู่ในครับ Sky War เราต้องแย่งชิงของจากทีมนะครับเราต้อง fight กันระหว่างทีมกันเองไม่ใช่นะนี่มันไม่ใช่ Sky War แล้วนี่มัน Team War ตึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะอันนี้ผมว่าน่าจะพอแล้วล่ะ มีลูกธนูเยอะแยะเลยครับ แต่ไม่มีธนูแฮะ ปัญหาใหญ่แล้วเนี่ย Hello my friend my friend ไปไหน เอาอุปกรณ์ไปไหม คือ don't have anything เลยอ่ะคือมันอยากไม่ใช่มันคือผมเนี่ยแหละนะอยากได้ลูกธนูใจจะเอ้ยอยากได้คลันธนูใจจะขาด แต่มันทำไม่ได้ วู้เฮ้ยตรงนี้ปลอดภัย ถ้าฝั่งนู้นมันไม่เล่นนะผมว่าปลอดภัย วิธีทำให้ฝั่งนู้นไม่เล่นก็อ่ะต่อเลย ฝั่งนู้นคงไม่มาครับเดี๋ยวผมคอยมองคุมหลังให้โอเค ตรงนี้มันใช้ได้ไหมเฮ้ย โอเค โอ้ยสแปม สงสัยบ้านธนูเยอะ จะต่อมาก็ไม่เกียงหรอกนะ รีบต่อมาเถอะ คือคนมันจนอาวุธ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เอาเจ้าเล่นอะไร เอาไม่เห็นไม่เห็นอ่ะเอาไป ข้อหาที่ไม่เห็น มันเหมือนกันซะได้โดนหยามแล้วโอ้ โหถ้ามันจะแจกสติงขนาดนี้นะเอาไปไปไปเผื่อแกอยากได้อ่ะเอาไปเอาไปเอาไป มันแจกเยอะจังเลยเฟ้ยนี่เผื่อแกอยากได้ผมไม่ค่อยชอบโลกครับ เฮ้ยโอ้ธนูลงมานี่ได้ดิวะวืดปั๊บโอ้ เจ๋แมว Now I see you อุ้ยลูกธนูจะหมด ทีม ไม่มาหาฉันเหรอ อุ้ยอุ้ย ตึ๊ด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  เอาจริงผมยังไม่ถนัดครับเอามาตรงนี้แล้วกันเนาะมันดูเหมือนไปแย่งปุ่มกินอาหารยังไงไม่รู้ อย่างน้อยมีอาหารให้ผม หน่อยก็ดี เอ้าแกมีธนูตั้งแต่แรกแล้วล่ะอ่าฮะ ไม่แบ่งปันเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปเอาของด้านบนกัน เฮ้ยเพื่อนโดนอะไรวะ โอ้โหมันจะเหลือของอะไรเยอะแยะสเปซสปาขนาดนี้ เอาจริงค่อยสามารถยิงเจ้าได้ แต่แค่ข้าไม่ทำเท่านั้นแหละ นี่เดี๋ยวข้าโชว์เทคนิคเซียนโคตรๆเอา แล้วอยู่ขึ้นไปทำไมในเมื่อไอลงมาเนี่ย เราจะเสี่ยงชีวิตทุกอย่างให้ฉัน ทำทุกอย่างกะโอ้โหมันมีธนู อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าเพิ่งแยกกันก่อนแยกกันก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน อ้าฮ่าฮ่าแกปิดน้ำทำเตียอะไร ไอ้เพื่อนบ้า ขอโทษขอโทษไม่ ฉันจะไม่ด่าแกบ้าแต่แกอย่าปิดน้ำดิโอ้โหคนจนน้ำทันทีเลยครับ น้ำตาจะไหล โอ้แต่บล็อกยังเหลือถือว่าใช้ได้ เอาอาหารมาอาหาร โอ้โหปิดน้ำผมกำลังจะเก็บน้ำ เอาจริงไอ้คนนี้มันล่อมาได้ไงวะ ยิง ยิง เอาละลุมลุม ไม่ต้องหนีอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีเอาเฮ้ยหล่น นั่นแหละสมมุติว่าหล่นหล่นแล้ว ไอ้กล่องด้านล่างนี่เขาไม่ค่อยชอบหยิบกันเหรอครับเหลือไว้เยอะมาก เฮ้ยปลาอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาหารจะหมดแล้วเนี่ยเอานี่เอานี่ กิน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  โอ้เพื่อนเรา <laughs> บ้านผมเรียกว่ารีบจัดนะครับไม่เป็นไรไหวอยู่เดี๋ยวดูให้ ถ้าแกตกฉันก็จะ รีบหลบ ไปไปไป ไอ้กล่องด้านล่างนี่บอกเลยว่า <laughs> อาหาร ชอบมากอาหารเหลือเยอะดีชอบชอบ โอเค ระหว่างที่เพื่อนไปผมก็ทำหน้าที่ต่อนะครับ เช็คก่อนเช็คก่อนก่อนนี้ไม่มีคนเฮ้ย อ๋อ อ๋อ <laughs> ทำไมเราไม่ค่อยสังเกตเลยวะโอ้โหผมขาด skill สังเกตนะเนี่ย เพื่อน อย่าว่ากันเลยนะถ้าหากเราไม่ค่อยรู้เรื่อง ใครวะ โอ้โหมันจุดจริงจังไว้เนี่ย โอ้โหจุดจริงด้วย ไม่เป็นไรขอลูกสนุนหน่อย โอ้โหจุดทำเพื่อ เฮ้ยเพื่อน โอ้โหทำไมเพื่อนเรามันเซียนจังวะ โอ้โหลูกธนูผมเหลือไม่มากแล้ว เฮ้ยโอ้โหโอ้โดนลุมสองทาง สอนเขารู้บ้างว่าการโดนลุมเป็นยังไงอ้าวไม่โดน โอ้โหยิง3นัด3ดอก เฮ้ย เอ้าแล้วไปยิงโดนฝั่งเขาทำไมวะเนี่ยแล้วเพื่อนเดี๋ยวโอ้เดี๋ยว เก็บนะครับ อ๋อจะบุกมาเอามาเฮ้ยบุกเลย อุ้ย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 เพื่อนเพื่อน <laughs> my friend ตกไปแล้วอะ เฮ้ย 1-1แล้วนี่ว่ะ โอ้โหศึกสงครามลุมเกมมิ่ง ยิงขนาดนี้ตบหน้ากันเบาๆนะครับผู้ โอเค อ้าว เอาเล่นอะไรเนี่ย เล่น game ครับเล่น game เอาเจ้าโอ้ยเจ็บ เฮ้ยโอ้ย มันไม่เห็นโอ้โห ฮะ เจ็ด วนเฉยเลยโอ้ยลูกฟลุกครับลูกฟลุก อะไรกันวะเนี่ย